ครับรองทรงกลางเนาะ
ครับนี่ไถอย่างนี้
อันนี้เราก็ตกแต่งเอาไถอย่างนี้
ครับ
ไม่มีเบอร์นะครับใช้ไม่มีเบอร์
ไม่มีใช้ศูนย์จุดหนึ่ง
อ่า
ศูนย์จุดหนึ่งตัดแต่งอย่างนี้นี่ ครับนี่ แล้วก็หันมาดูเอาข้างบนออก
เอาข้างบนออกทำยังไงอาจารย์เอาข้างบนออกอาจารย์จะคิดแผนไงแผนการ
ปึ๊บ มีวิธีครับ ถ้าเอาด้านบนออกเนี่ยเราก็เอาหวีข้างห่าง
วิธีของอาจารย์ หวีอีโต้
ครับ
หวีอีโต้ห่างนะต้องเป็นห่างด้วย
ครับเป็นห่างด้วย
อ่าใช้วิธีทำไงอันนี้
จับปัตเตอร์เลียนผิดตัวจับปัตเตอร์เลียนผิด
บอกวิธีด้วยนะ ใช้วอนนะครับใช้วอน
ครับนี่เราดูว่า ถ้าเขาเอาข้างบนออกแล้วก็ดันขึ้นอย่างนี้
อ่าดันอย่างนี้เลยง่ายๆเลยนะ
เอาเส้นที่สั้นแนวเดิมที่เราขึ้นไว้เนี่ย
ครับ
เดี๋ยวก็จับปัตเตอร์เลียนแบบที่สอง
ครับ
ชโลมไปอย่างนี้เนี่ย
เอาอย่างนี้เลยนะ
ดันขึ้นไปแล้วก็ตัดข้างบนออก
โอเค
ดันขึ้นไปตัดข้างบนออกถามว่าเอาออกขนาดไหนประมาณสองเซน หรือเซนหนึ่งก็ได้
อืม
คำนวณโดยสายตานะ
ครับประมาณเนาะประมาณ
ประมาณประมาณใช้คำว่าประมาณ
ประมาณอดิเรกสาร
อันนั้นเป็นประชาการเมือง
วิชาการเมืองอาจารย์อ้อนก็เคยเล่นการเมืองครับ
ตายไปแล้วมั้ง ครับตายไปแล้ว
ครับ
ท่านปู่ท่านปู่
ท่านปู่ท่านปู่
อ่า
ต้องขอโทษท่านด้วย
ครับเป็นขอโทษท่านด้วย
ไม่ได้เอ่ยชื่อท่านเพราะชื่อท่านเป็นคำคำหนึ่งในภาษาไทยไงคำว่าประมาณมี
ครับผม ประมาณกะเอา
ครับกะเอาประมาณการ
แปลเป็นกะเอาครับ นี่เห็นไหมครับด้านไปสองเซนนะจำไว้นะนี่เขาบอกว่าเอาข้างบนออกนะ
ประมาณ โอ้นี่ออกงี้เลยนะ
นี่อย่างนี้อย่างนี้มันยาวเนี่ย
ออกอย่างนี้เลยถ้าใช้ฟันรองอะไรเงี้ยมันจะได้ไหมอาจารย์หรือไม่ดีไม่ได้
ครับ ก็เป็น มันก็จะสั้นเกินไปเป็นบล็อกเกินไป
อ๋อเป็นบล็อกต้องใช้หวีเนาะ
อันนี้ใช้ฝีมือ
ถ้าคนใช้หวีไม่เป็นจะทำได้ไหมเงี้ย
ได้
แต่จะยากใช่ไหม
เราก็
หรือจะทำแบบไหนถ้าใช้หวีไม่เป็น
ถ้าถ้าคนใช้หวีไม่เป็นก็เราก็เอาเบอร์ห้ามา
อ่าเอาบอกวิธีง่ายๆดีกว่าอ่าเบอร์ห้ามา เอาเบอร์ห้ามา จะง่ายขึ้นโอเค อย่างนี้ดีกว่าเนาะแนบเนียนแล้วง่าย
ดีแต่ว่าดีแต่ว่า
แล้วเราต้องมาสับอีกทีไง
เราต้องขยำหลายทีหน่อย
ครับก็ให้ลูกศิษย์จะได้รู้ไงว่าจะง่าย
ครับ
จะง่ายเอาเบอร์ห้าเนาะ
ครับนั่นเห็นไหม
ถ้าเป็นเบอร์สี่นี้จะสั้นเลยใช่ไหมอาจารย์
ถ้าเบอร์สี่ก็จะขนาดนี้ขนาดตรงนี้
ไม่ได้ไม่ผ่าน
ครับนี่เบอร์ห้า
อันนี้เรารู้เลยเนาะ
ครับ
แต่ต้องย้ำหลายครั้งเนาะ
เพราะเบอร์ห้ามันห่างไง
อ๋อเดี๋ยวอาจารย์ยังไงก็ต้องใช้หวีอยู่ดีเลยเนาะ
ใช้อ่า
ใช้หวีอยู่ดีอะ
คือใช้เบอร์ห้าเนี่ยทำให้ดูเฉยๆว่าได้ใช้ได้
ถ้าเบอร์ห้ามันบ้าเห่อะนะ
อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของคนที่มันรวยผิดปกติ
ผมรู้แล้วว่าใช้ได้แต่อาจารย์เอาที่อาจารย์ถนัดดีกว่าอ่ะจัดไป ตามที่อาจารย์ถนัด นี่ความถนัดของอาจารย์ต้องอย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับ
ก็ฝึกกันตามนะครับแบบนี้เลยเนี่ย
ครับ นั่นมันสวยไหมล่ะทีนี้มันดีกว่าเก่าไหมล่ะ
อ่าดีกว่าเก่าใช่เราเราก็ต้อง
มันดีกว่าเก่าไหมล่ะ ไอ้ของเก่ามันเป็นอย่างนี้นี่เห็นไหมมันขยุกขยุยนี่
อ่ามันก็ยกกระอยู่ถ้าใช้หวีนี่มาสับอย่างนี้มันจะละเอียดขึ้นไป
อ่า ครับนั่น
จะละเอียด ก็โอเคเป็นการตกแต่งเนาะอาจารย์
นั่น อ่าก็เป็นรองทรงกลางตัดข้างบนออกก็ก็บอกอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ
นี่
ครับ
สองเซนข้างบนอ่ะ
ครับ
ไอ้ที่ผมเก่าเขาเนี่ยเป็นสามเซนสี่เซนอะไรก็ไม่ว่าแหละแต่เราเอาออกสองเซน
ครับ ออกสองเซนเนาะ
แล้วแต่เขาจะเอาไว้ยาวไว้สั้น
อ่า นี่ผมก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่อาจารย์อ้อน อาจารย์อ้อนเอาออกก็เอาออก
คำว่า เราบอกได้ก็คือ
ก็อาจารย์ตัดนะไม่ใช่ได้ต่อใช่ไหม
เดี๋ยวจะฟังให้
ครับ
คำว่าดีไซเนอร์อะไรที่พอดีมันจะเป็นดีไซเนอร์ถ้าถ้า modify ได้ก็ modify
ครับ
ถ้าทำมันดีก็ดีอยู่ที่จรรยาบรรณของช่าง
ครับ
แล้วถ้าช่างที่ไม่ดีไป modify แล้วมันไม่ดีเท่าของเก่ามันไม่ใช่การพัฒนา
ผมก็ไม่รู้นะเขาอาจจะทำเป็นแบบใหม่แบบใหม่ลุกใหม่อะไรก็ได้นะ
ได้
อ่าได้
แต่ที่ผมทำนี่คือเอาดุลยพินิจ
อาจจะทำ ยาวเหมือนผมเนี่ย ไม่จำเป็นต้องนั่นเลยบางทีก็ยาวเสเวอร์เลยเรื่องอะไรเงี้ย
ได้อย่างนั้นก็ได้
ได้เหมือนกันเนาะ
ได้ แต่ทีนี้เมื่อกี้นี่ดูมันดูแล้วมันไม่คือ
ผมชอบนะ แต่ผมชอบนะอาจารย์
ฮะ เมื่อกี้เนี่ย
ใช่ ผมชอบนะ มันกระเซาะกระเซิงดีมันเป็นช่อขึ้นมาไง
แต่คนนี้ชอบไหมเมื่อกี้นี้ไม่ชอบใช่ไหม
ก็ได้อยู่ มันก็ได้อยู่นะ คือจริง
อ่าให้ดู
ๆแล้วเขาไปโรงเรียนเขาอาจจะไปไม่ได้อะไรงี้มากกว่าอาจารย์
ทีนี้ดูดู ดู channel A
อืม
channel B
ครับ
ด้านหน้าเขาบอกว่าเอาออกนิดนึง
ครับ
คำว่านิดนึงเนี่ย
เขาอาจจะไปโรงเรียนแล้วมันจะไม่คือแค่นั้นเองจริงๆทรงก็ชอบอยู่
ครับผม
ผมก็ชอบเนี่ยเออ
ครับ
ทีนี้อาจจะไปโรงเรียนแล้วก็อาจจะ เออ คุยกับอาจารย์ได้อะไรเงี้ยเนาะ
อันนี้ สรุปว่า ตัดมาดีแต่ คนไม่ชอบ
แต่ไปโรงเรียนบางทีจะไปไม่ได้แค่นั้นเอง
นี่ครับเสร็จแล้วครับ
เสร็จจริงเปล่าอาจารย์จะตรวจสอบไงเอาตรวจสอบ
จริงก็เขาตัดเขาตัดมาดีอยู่แล้ว
เอาตรวจสอบไงตรวจสอบ เวลาตรวจสอบ
ดีไซเนอร์
ตรวจสอบเอาตรวจสอบอาจารย์ตรวจสอบ
ตรวจสอบว่า
ตรวจสอบยังไงเวลาตรวจสอบ
channel A channel B
ครับ
ความดำความดำฝั่งซ้ายกับความดำฝั่งขวาอยู่ในแนวเดียวกัน
ด้านหน้าด้านอะไรนี่แหละตกแต่งไปแตะไปอะไรไหมไม่หมายถึงจะกึบจะอะไรไหมอะไร
ด้านหน้านี่ความห่างพอดี จากข้างนี้ไม่ไม่ไม่ข้างหน้านี่พอดีแล้วเพราะว่าเราตัดข้างบนนี่มันไม่ดี
ไม่ยุ่งเลยเราจะไม่ยุ่งเลยนะ เราเอาแต่ข้างบนออกแค่นั้นเองใช่ไหมเออมันจะได้บางลง
ครับ ครับมันไม่ดี ครับนี่
ได้ไหมน้องเนี่ยเอาให้ลูกค้าเขาบอกก็ได้ก็ได้อยู่ที่ลูกค้า
นั่น พอเหมาะแล้ว ครับนี่คือเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมอาจารย์โอเคขอบคุณมากครับอาจารย์กันงานและขอบคุณมากครับในแบบสวัสดีคร
ครับเสร็จแล้วครับ สวัสัดีครับ
บ
รองทรงสูงครับ
รองทรงสูงข้างหน้า
ลองทรงสูง
ข้างหน้าเอาออกนิดเดียวครับ
ออกนิดเดียวโอเค
ลองนิดเดียว
อาจารย์อ้อนทำไงรองทรงสูง
นี่แหละครับรองทรงสูงกับเบอร์หนึ่งรองไว้นี่ครับ
ครับ ผมจะไม่ตัดเลยนะ
ไม่ตัดไม่ต้อง
ผมจะไม่ตัดเลยนะ เอาให้จบเลยนะ
ดูนะครับ
ดูความเร็วของอาจารย์อ้อนดู ผมจะเทียบเวลาดู
รองทรงสูงนะครับ
ครับ ไม่มีการตัดอุปกรณ์ก็วางนั่นเลยนะ
วางมือแบบนิ่มๆเลยครับวางไม่ต้องสัมภาษณ์เลย
ครับ ครับ ต้องสูงสูงให้เลยนะต้องสัมภาษณ์นะครับ ดูเลยครับ ดูชัดๆ ใบหูด้านบนนะครับ
ครับขอบขอบ
เดี๋ยวผมพูดเอง ใบหูด้านบน
ขอบ
ใส่ไปเลยอาจารย์อ้อน ตามที่อาจารย์อ้อนถนัด
อืม
อยากวัดเรื่องเวลาครับ
อืมทำดูได้แป๊บเดียว
วัดเรื่องเวลา
ลองทรงสูงเบอร์หนึ่ง
ไม่ต้องสั่นนะทำเรื่อยๆอาจารย์อ้อนอ่าไม่มีสั่นไม่ต้องสั่นแล้วก็
ไม่มีล่ำไม่มีเรื่อยเลย มันก็ไปตามจังหวะของมัน
สเต็ปพวกอะไรก็วางไว้เลยนะครับ
ครับ เห็นไหมครับเสร็จแล้วนี่รอบหัวแล้ว
อ่านี่รอบหัวแล้วนะครับทำไงต่อทีนี้
ก็
บนออกนิดนึงอะไรเงี้ย
บนออกนิดนึงก็เปลี่ยน ศูนย์จุดหนึ่ง
ศูนย์จุดหนึ่งนะครับ
ศูนย์จุดหนึ่ง มาเก็บนี่นี่นะ
ศูนย์จุดหนึ่งมาเก็บด้านบนนะครับ
เก็บขอบนี่ตรงนี้
เก็บขอบแค่นั้นเองใช่ไหม อืม
แค่นี้เอง เห็นไหมครับ แล้วก็เอาตัวกึบมา
ตัวกึบนะครับ
ดู
อ่าตัวกึบมาโชว์
ครับ
เสียเวลาตรงหมุนนี่แหละครับ
มันเสียเวลานิดเดียวไม่เป็นไรครับ
ไม่ว่ากันนะ เรื่องการหมุนเนี่ย เอาให้จบเลยนะอาจารย์อ้อนแล้วมีการกันให้ดูด้วย
ครับ ครับกันให้ดูด้วยครับ
กันให้ดูด้วยนะครับเอาจนจบกระบวนการของอาจารย์อ้อน
ครับ
ผมจะไม่ตัดเลยนะครับไม่มีการกดตัดเลยคุณดูได้เลยครับ
ครับไม่ตัดเลย ครับ
เราจะสรุปให้เลย
ธรรมดากันเป็นธรรมดา
ครับ
ตรงหูนี่ก็ธรรมดา
กันธรรมดาตามแนวเดิมนะครับแนวเดิม
ตามแนวเดิมครับ
ครับ
นี่รองทรงสูงเบอร์หนึ่ง
ครับ
ครับ แล้วก็ใบมีดโกนครับ
อ่าใบมิโกนมาโชว์หน่อยครับ
มาโชว์หน่อยนิดนึง
นิดหนึ่งโชว์พอเลย โชว์ไม่ต้องพูดอะไรมากเดี๋ยวผมพูดเองกิเลตลอนดอนบิดกล่องสีส้มนะครับโอเคจัดไปเลยครับอาจารย์
โชว์พอเลยครับ ครับยินเล็ด
ครับ จะคมมากเลยนะครับผมนี่
คมดิคมดิดูสิ
ตามนี้เลยครับไม่มีการพูดมาก จัดไปเลยตามที่อาจารย์อ้อนเห็นสมควร
ครับ
เดี๋ยวผมจะพูดเอง ครับก็เลาะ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 มาจะยากตรงจอนแล้วก็ตรงนี้นิดนึงเนี่ย
ลองมา ดูจอกับตรงนี้นิดนึงแล้วก็มาดู
แล้วก็ไล่ขนให้ละเอียด
แล้วมาดูข้างหลัง
ครับไล่ขนให้ละเอียด
เหลี่ยม เราก็ทำตามที่เราต้องการนะครับ
ครับ เราต้องสวยด้วยนะอาจารย์อ้อนตรวจสอบให้ด้วยนะต้องตรวจสอบให้ด้วยแล้วก็รีวิวให้ด้วยนะครับ
สวยสิต้องสวยสิต้องสวยสิต้องตรวจสอบให้ด้วย ครับตรวจสอบให้ดูจนหลายกี่รอบแล้วตรงไหนไม่ดีก็ติชมได้ครับ
ครับ ครับตรวจสอบให้ดูด้วยไม่ใช่ว่าตัดเร็วแล้วไม่สวยไม่อะไรไม่ได้
ถ้าเห็นตรงไหนไม่ดีก็ตำหนิ ต้องดูต้องดูรีวิวให้ด้วยต้อง
ต้องดูรีวิวด้วย
แชร์ให้ด้วยตรงไหนไม่ดี
ได้กี่นาทีก็ว่ากันตามนั้นเลยว่ากันตามของจริงเลย
ครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าไอ้
อืม
เวลาจะจะแต่งพวกจอนพวกอะไรดูนะครับ
แต่งจรใช่ไหมครับผม
อืมตึกขึ้นนิดนึง
อ่าแต่งจรนะครับ
อย่างตึกรอยกึดๆอย่างนี้เราก็กึดขึ้นนิดนึง
ครับ อ่ากึบขึ้นอย่างนี้นะอาจารย์อ้อนอ่าเดี๋ยวผมช่วยจับ
อืม
สี่นาที เข้าสี่นาทีแล้ว สุดยอดไหมสี่นาที
นี่ดูฝั่งนี้นะครับเนี่ย
อ่าดูฝั่งนี้นะครับดูฝั่งนี้
จอนี่ก็ขึ้นนิดนึง
ครับ
เพื่อที่จะให้เป็นรองธงสวยๆหน่อย
อืม
นี่ครับทีนี้เขาเขาเขาบอกว่าเอาข้างหน้าออกนิดนึงดูนะครับคอยคอยคอย
ช่วยได้เนาะ อ่าหน้านิดนึงหน้านิดนึง
ข้างหน้าออกนิดนึงสวมเบอร์สาม
ไม่ตัดนะครับสวมเบอร์สามไปเลยครับอ่าจัดยังไงเบอร์สามโอ้ก็ต้อง
สวมเบอร์สามแล้วก็ลากไปเลย นี่ดูนะครับข้างหน้าข้างบนออกนิดนึง
อ่า
สวมเบอร์สาม เห็นไหมครับ เพราะว่ามันเป็นผม skinhead เบอร์สามเบอร์สี่อยู่
ครับ
เรามาตัดเป็นรองทรงเฉยๆนี่เห็นไหมครับ
ครับ
นี่ก็พุ่งขึ้นไปเก็บขอบ
เก็บขอบนะอันนี้คือตกแต่งละการตกแต่ง
เก็บขอบ เก็บขอบ เก็บขอบดูนะครับ
อาจารย์นอนตกแต่งมาเลยแล้วก็รีวิวให้หน่อย
อ่าตกแต่งนะครับนี่ดูนะครับนี่
รีวิวให้หน่อย
รีวิวให้ดู เห็นไหมครับเสร็จแล้วครับ
อ่า มันเสียเวลาเรื่องสายนะครับผม
ครับสายมัน
ผมไม่ปิดนะไม่มีการกดปิดเลย
ไม่ปิดไม่ต้องปิดครับ
เรื่องสายมันจะ นั่นไป สายไฟครับ
ไม่รู้มันจะทำยังไง
โอ้สายไฟพันเข้าไป ใช้นั้นเลยครับใช้ไอ้ที่ไร้สายครับ
ได้สายครับ
ครับมันเป็นยังไง
เสร็จแล้วครับเนี่ย
ทรงนี้
ลองทรง สูง เบอร์หนึ่ง
อ่าเบอร์หนึ่งลองสูงสูงเบอร์หนึ่งใช่ไหม
เสร็จ ครับลองทรงสูงเบอร์หนึ่ง
อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ครับเสร็จแล้วครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์นนท์กันงานแล้วขอบคุณมากครับในแบบครับ
สวัสดีครับ